ง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณปิงประกิตคุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เซ็ตจะเด้งแล้วจริงๆไหมนะคะหรือเด้งเพื่อลงต่อคะ
ก็สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ตลาดผ่อนคลายนะครับ เรื่องไม่ค่อยเยอะ แล้วก็การรายงานตัวเลขต่างๆเนี่ยเริ่มดูดีนะครับอย่าง GDP ของไทยก็ถือว่าออกมาได้ค่อนข้างดีนะดีกว่าคาดนะครับ 1.1% นะครับ ส่วนทางฝั่งจีนเองก็มีข่าวดีว่าเตรียมที่จะคลายมาตรการล็อกดาวน์ ในต้นเดือนหน้านะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไปดูไส้ในจริงแล้วเขาก็เริ่มเปิดให้บรรดาร้านอาหารอะไรทุกอย่างเนี่ยประชาชนสามารถเริ่มออกไปซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะนั้นบรรยากาศก็ถือว่าโอเคแล้วช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่เงินเฟ้อตัวเลขอเมริกาออกมาเนี่ยบรรดากรรมการเฟดแต่ละสาขาเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาในโทนที่พอ ครับดังนั้นผมคิดว่า ภาพรวมการลงทุนสัปดาห์นี้ผ่อนคลายครับเราก็สามารถที่จะเป็นหน้า call option ได้ไม่น่ายากทั้งในส่วนของ SPX NDX DJI หรือ Set50 นะครับพอได้นะครับ แต่อาจจะต้องระวังกลุ่มแบงก์บ้านเราหน่อยนะ ผมว่าช่วงนี้โดยเฉพาะ SCB เนี่ยยังไม่ได้มีความชัดเจนออกมาเลยว่าได้มีการไปลงทุนในเทอร่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ยังไงนะครับคือถ้าเกิดเขาเปิดเผยข้อมูลออกมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตลาดจะตอบรับในทางบวกหรือลบนะครับ
ค่ะแล้วการถือ
ฮัลโหล
ค่ะแล้วการถือ long call นี่เราถือยาวจนถึงสุดสัปดาห์ได้ไหมคะ
ผมคิดว่า ยังไม่สามารถสรุปได้ขนาดนั้นแต่อย่างน้อยวันสองวันนี้เนี่ยมันน่าจะมีแนวโน้มโทนของการฟื้นตัวได้มากกว่านะครับตลาดมันก็ลงไปแล้ว2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเยอะแล้วสัปดาห์นี้น่าจะเป็นภาพการฟื้นตัวนะครับ
ค่ะได้ค่ะก็ยังมีปัจจัยบวกนะคะแล้วก็เก็งกำไรในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะแนะนำให้เก็งกำไรค่ะขึ้นทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ S50 นะคะสำหรับตลาดฟิวเจอร์บ้านเรานะคะ S5028C2209A นะคะของค่าย28 Macquarie สามารถเก็งขึ้นพร้อมกับดัชนี SET50 ได้นะคะเป็นเทรนด์เดียวกันค่ะตัวนี้มีค่า Gearing 14 Sensitivity 0.49 นะคะรวมถึงตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะเล่นขึ้นนะคะ long call S&P 500 Index SPX นะคะ 28C2209C ได้ของค่าย28 Macquarie นะคะมีค่า Gearing 13.8 Sensitivity 0.15 นะคะแนะนำเล่นขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะบรรยากาศผ่อนคลายตลาดลงมา2สัปดาห์แล้วนะคะถึงเวลาที่ต้องเด้งค่ะใครที่เทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข28 Macquarie นะคะใครไม่เคยเทรดเลยสแกน QR Code ทำความรู้จักกันนะคะที่ Line @thaidw หรือติดตามเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28